สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ชมหิมะ <laughs> เข้ามาในชั่วโมงหนึ่งนะเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งค่ะ มาเยอะ ลมด้วยค่ะ นับเวลาได้ ตกชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ไวน์แดงก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ ขับรถกลับบ้าน ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบถนน รอบข้างถนนเนาะ ชมด้วยกันค่ะ ตกแรงจริงๆนะคะ ลมด้วย มาในชั่วโมงหนึ่ง เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะ ฝนตก 3 วัน 4 วัน วันนี้หิมะค่ะ ยังไม่ได้เช็คดูอากาศเลยว่า หิมะจะมากี่วันอีก ตกแรงเลย ตกเยอะเลย หนาวไปเลย บ่น <laughs> บ่นอีกแล้วค่ะ บ่น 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 บ่นไปก็แค่นั้นใช่ไหมคะ โอเค คลิปนี้ไวน์แดงก็ขอลงนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่แวะมาชมคลิป แล้วก็มาเติมสีสันให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ฮาดาค่ะ ฮาดา